ครับ ป้าต่อแถวซื้อทุเรียน ลูกละห้าสิบบาท
โอ้ยตกหล่น ไปจังหวัดอะไรดี
ร้อยคนเท่านั้นนะครับที่เซ็นทรัลอุบล จะได้คือสิไหนวันนี้
ห่วยจังหวะนี่ละ
แต่เดี๋ยวถามถามเพิ่นก่อน
ถามถาม
ถามถามก่อน
พี่คะเต็มหรือยังคะ
สี่หกห้าหกหกหกเจ็ด
พี่
หกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าคนเดียวครับ
ร้อยร้อยคนใช่ไหมพี่ ร้อยคน โอ้โห เฮ้ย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 ครบแล้ว โอ้ยร้อยคนพอดีครับ คนคนละลูกใช่ไหมครับ
คนสุดท้ายเป็นคน คนนั้นสุดท้ายว่ะนะ ได้อีกแล้ว
คนคนสุดท้ายนะครับ คนสุดท้าย
อันนี้คนที่หนึ่งร้อยอยู่ตรงไหนคะ
อยู่อยู่นี่ครับ ใช่ครับ เจ๊ฝากเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูนั่งให้
โอเคครับ